ฟรีถ่ายรูปกับสาวๆฟรีเลยถ่ายรูปกับสาวๆฟรีนะคะเชิญด้านในเลยพี่ขาไม่ต้องเขิน
มีกรรมการต้อง คุณธรรมเป็นเลิศต้อง อ่ากรรมการต้อง
ได้รับฟรีด้วยอ๋อ
การ
เป็นรูปสติกเกอร์นะคะ
บริการดีต้อง
เชิญค่ะคุณพี่จ๋า
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนับถอยหลังที่ห้าวิสุดท้ายค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งและขออนุญาต
กล้านะ
ปิดโอ้โห เกือบหมดเลยทีเดียว
จี พี เอส นะครับจี
มีสี่คนได้ค่ะคุณแม่
พี เอสครับอ่าจี พี เอส ครับ
เอาตายแล้วพูดไปแล้วกันถ่ายรูปกันได้นะคะมีสี่สาวสวยสุดในบูธตอนนี้นะคะไอ้ไงแล้วเนี่ยใครที่กำลังเดินอยู่ในงานพี่จ๋าเชิญเลยนะคะถ่ายรูปฟรีด้านในได้นะคะถ่ายรูปได้เลย
อ่าถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเดินนะฮะเราเวลาครึ่งชั่วโมงนั่นเอง อ่าจี พี เอสครับไม่ได้ถ่ายรูปนิดนึงครับพี่น้อง ช่วยกันทำมาหากินหน่อยพี่น้องเอ้ย
วันนี้นะคะต้องขอย้ำว่าใครค่ะที่เดินอยู่ในงานนะคะก็สามารถแวะเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะ
เฮ้ยท่านประธานต้องอยู่เอาตุ๊กตาไปเล่นหาเด็กเล่นเหรอ
บริษัทพุทไทยรีเทนนิ่งจำกัดของเรานะคะนำในส่วนของยาง จี ที ซึ่งเป็นยางนะคะที่เรียกได้ว่านำเข้านะคะจากอินโดนีเซียตัวใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวที่จะมาตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกท่านพร้อมกับ้โปรโมชั่นดีๆเฉพาะ
อ้าวกดไลค์ในชีวิตครับน้องต้านะครับน้องต้าครับ อ่า กดไลค์เลยครับพี่น้องเอ ย เหนื่อยไม่เหนื่อย
งานนี้เท่านั้นนะคะอย่างไรก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนึกถึงยางต้องนึกถึง
สู้ไม่สู้ พีเอสดีต้อง พีเอสดีต้อง
จี พีนะ
คุณภาพดีต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ใครที่บอกว่าอยากถ่ายรูปกับเราเนาะเรียนเชิญได้เลยนะคะด้านในค่ะเรามีกิจกรรมนะคะในการถ่ายรูปกับเราทั้งหมดเลยค่ะได้ที่สองสีแบบนี้นะคะรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนไม่รู้ด้วยนะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับรอบประชาสัมพันธ์รอบนี้ค่ะก็สามารถมาชมกันได้ใหม่ในรอบหน้านะคะรอบนี้ขออนุญาตพักเสียงการมาสัมผัสกันสักครู่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับพี่น้อง ปตทครับ เป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับเป็นมิตรกับพวกเรานะครับปตทครับ ปตทปตท ขอขอบคุณครับขอรับปตทหน่อยครั บ อ่า ไปไปไป พลังงานพลังสะอาดอ่า
และ
เพื่อทุกชีวิต
พบกับพวกเราสามคนนะคะสามสาวที่สวยที่สุดในบูธนี้แล้วก็มากันเยอะค่ะสี่คน
อ้าวพลังสะอาดเพื่อทุกชีวิตปตทครับนะพลังสะอาดเพื่อ
สี่คน แล้วมาชมกับพวกเราได้ถ่ายรูปกับพวกเราได้ที่บูธนี้สี่คนนะคะสาวๆที่สวยในบูธแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะพลัง พลังสะอาด เราต้องใช้